สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 6 อันที่ 2 ครับ ตัวประคองเกียร์หน้าและหลังครับ เปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาเลือก Part ครับ สเก็ตเลยครับ เราเลือก Front Plane ครับ จากนั้นเราจะทำการสร้าง Center Line ก่อนเลย เรียบร้อยจากนั้นทำการวาดครับ เส้นตรงลงไป กะเอาก่อนครับ เราจะใช้คำสั่ง T-point arc ช่วยครับในการวาดเส้นโค้ง จากนั้นการกำหนด dimension ครับ ตรงนี้ 3.5 ตรงนี้ 10 ครับ ตรงนี้ 10 ฝั่งนี้ 20 ครับ ตรงนี้ 10 ครับ เราจะทำการเลื่อนนิดหน่อยครับ ต่อไปทำการกำหนดมุมตรงนี้นิดนึงครับ ให้เป็น 7.5 ย้ายนิดหน่อย ให้ตรงแกนครับ เรียบร้อยจากนั้นกำหนดเพิ่มเติมครับ ให้ห่างจากแกน 5 มิลลิเมตร เราจะทำการ revolve เลยครับ ที่แกน 1 360 องศา ได้ออกมาแล้ว จากนั้นเราทำการเจาะรูครับ ด้านนี้ เราจะทำการสร้างที่สเก็ตเลือกสเก็ตเลือก center line ครับ สร้าง center line แนวตั้งฉาก 90 องศาทางด้าน แล้วก็ทำการขีดเส้นครับ สร้างเส้นตรงขึ้นมา กะก็ครับ ประมาณนี้ อีกเส้นครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง three point arc ช่วยครับ ในการสร้างวงกลม เส้นโค้งขึ้นมา จากนั้นเราจะทำการ Smart Dimension ครับ 18 แล้วก็ ตรงนี้ครับรัศมี เอาให้เป็น 7.5 จากนั้นขยับให้ตรงนิดนึงครับ ต่อมาเราจะทำการ extrude cut ครับ คลิกเข้าไป 5 มิลลิเมตรครับ โอ้ ไม่ใช่ละ ไปสเก็ตก่อน ทำการ extrude cut เข้าไป 5 มิลลิเมตรครับ ต่อไปเราทำการเจาะรูครับ ไปที่ Surface เหมือนเดิมครับ คลิกตรงนี้แล้วเลือกคำสั่ง Sketch เลือก Circle ครับ วาดวงกลมลงไป Dimension 6 มิลลิเมตรครับ จากนั้นทำการ Extrude Cut ครับ เลือกเป็น Choose All ครับ ตกลงครับ ต่อมาเราจะทำการ ใช้คำสั่ง Circular Pattern ครับ ตอนแรกเราจะให้ใช้ได้ง่ายโดยการ ไปที่ View เลือก Temporary Axis ครับ เราจะเห็นแนวแกนชัดเจน จากนั้นก็ไปที่คำสั่ง Linear Pattern เลือก Circular Pattern ครับ แล้วก็ตรงนี้ เราให้เป็น 1 2 ครับ Extrude Cut 1 Extrude Cut 2 แล้วก็เลือกแกนเป็น แกนนี้ครับ กดติ๊กถูกครับ เป็น3มุมแล้วก็จะได้รูปร่างตามที่ต้องการแล้ว ต่อไปเราจะทำการ เจาะรูตรงนี้ครับสักหน่อย คลิกที่ระนาบ เลือกคำสั่ง Sketch แล้วใช้คำสั่ง Center Rectangle ครับ วาดสี่เหลี่ยมลงไปขนาด 5 คูณ 5 ครับ กำหนด Dimension ข้างบนเป็น 5 มิลลิเมตร นี่ก็เช่นกันครับ 5 มิลลิเมตร เรียบร้อย จากนั้นเราจะใช้คำสั่ง Extrude Cut เหมือนเดิมครับ เลือกที่ Through All ครับ เจาะทะลุทั้งหมดเลยครับ กดติ๊กถูกครับ เรียบร้อย ต่อไปเราจะทำการ Fillet ครับ รูทุกรูครับ ไปที่ Feature เลือก Fillet ครับ ให้เป็นระยะ Fillet 0.25 ครับ ต่อไปทำการเลือกระนาบครับที่ต้องการ Fillet จากนั้นก็ติ๊กถูกครับ ต่อไปเราจะทำการ Shell ครับ ก็คือเปลือกนั่นแหละครับ เป็นคำสั่งพิเศษ เราวิธีใช้คำสั่งนี้คือไปที่ insert เลือก feature ครับ แล้วไปที่คำสั่ง shell ครับ shell อันนี้เราให้เป็นความบางความหนา 1 มิลลิเมตร เลือกระนาบข้างหลังครับ แล้วก็ดูโชว์ preview ครับ รูปร่างจะเป็นอย่างนี้ กดติ๊กถูกครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ได้งานออกมาแล้ว เราจะทำการใส่สีเพิ่มมิติลงไปนะครับ จากชิ้นงาน สีนี่แล้วกันครับ สวยดีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ